สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ ไร้สังกัดดังซึ้ง โยนขึ้นรถ โยนขึ้นรถ เอากี่แพ็คพี่เตี้ยบอกเขาเลย เอากี่แพ็ค บรรยากาศลงผักที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ ทีมงานเมืองตะลุงผักสดครับตรงนี้นะครับ ลงทุกวันครับ โอ้ไปช่วยเขาลงคนหนึ่ง ไปช่วยลงประกาศคนหนึ่ง ดันไปตามกันไปคนหนึ่ง ชนชนชนมานี่ชน ชน ชนมานี่ดู ฮะ อันนี้มันแตกแล้วเอาไปเทเลย พอไปเทเลย
เอาเยอะไหมกระหล่ำ
ก็ถ้ามันเยอะก็ลงแค่บางส่วนแล้วก็ขึ้นรถบ้าง
เอาไหมกี่แถวห้าแถวไหม
ไม่รู้พี่เตี้ยถามพี่เตี้ยพี่เตี้ยลงแค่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 กี่ถุง
ก็เป็นกันบ้างเด้อ ติดน้ำก็แบนอันนู้นก็แบน
อืม พอยังพี่เตี้ย ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะ ชนว่างแกะเชือกเลยว่าชน ชน ถ้าเจ้าของว่างก็แกะเชือกรอเลย แกะเชือกรอเลย พอยังกระลำนอก
มันจะติดแล้วอ่ะ
ได้อยู่ อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เออเรียกใส่ไปเลยพอแล้ว
มันเอาไว้ไรใส่รายการเอาไว้ข้างบนบนรถก่อน เอาลงอย่างอื่นมาเอาขึ้นไปช่วยโยนพี่กันหน่อย ลงเลยลงลงนี่ลงล่างอ่ะ ลงล่างอ่ะนะ จูมาฝั่งนี้จู ฟุกมานี่ฟุก ครับ ช่วยพี่เขายกของ เองโยนให้พี่เขาเรียง หรือเอาหอบมาก็ได้ นี่ครับบรรยากาศการทำงานก็จะมีการ สั่งนะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ อาจจะชุลมุนนิดนึงในการ เอ่อ เอาหัวไปตัดขายยังไง
เอาลังเอาเอาเปิดขาย
ดีว่าอากาศมันเอ่อ จูมีอะไรเหลือไหม ไปพักใบไปกับพี่จูไอ้เราไปกับจู ไปช่วยเขาขนของ
คณะลงร้อย
จูเอานี้ไปด้วย ไปช่วยยกของ
คณะลงร้อยเดียว
เองอย่าพูดภาษาเขมรใส่มันนะ เองพูดภาษาลาวอ่ะพูดภาษาลาวใส่มันเลย
ยังอยู่เนาะ เออแต่นอกคือแต่นอกกันเนาะ เดี๋ยวจะ พี่เวียนมาบอก เดี๋ยวคันนั้นเสร็จก่อนเดี๋ยวคันนี้ไปจอดแทนรถรถกรุงเทพเดี๋ยวคันนี้ไปจอดแทนคันนู้นเดี๋ยวคันนู้นจอดขวางไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้รอแป๊บหนึ่ง
แต่เดินหน้าเดินหน้ามาแต่ว่ารถกรุงเทพเดินรถกรุงเทพต้องเดินหน้ามาดิ
อานนท์ทำไมไม่จับล่ะ
ตรงถ้าจะลงตรงนู้นถ้าจะวางขายก็ไปลงนู่นเลย รอคันนู้นออกก่อน
นี่ฮะ ของที่เราลงของคันแรกครับสายกรุงเทพก็ใกล้เสร็จแล้วคันหนึ่งนะฮะเหลืออีกคันหนึ่งนะยังยังไม่ได้แก้อ๋อยังไม่ได้ลงนะครับก็ลงทีละคันนะฮะ อันนั้นเอาขึ้นไปบนเลยนั่น นายอาร์มเอาขึ้นไปบนเลยนะ เอาขึ้นไปข้างบนเลยบนแผง จิมจิมเอาคันนี้เอาไอเอาไปจอดโน่นนะ เอาคันนี้ไปจอดแทนคันโน้น
เอาเอาคันนี้ไปจอดแทนครับไอ้คันนู้นเดินหน้ามา
ดูท้ายรถด้วยเด้อดูท้ายรถให้ด้วย ยาวไปยาวไปรถว่างยาวไป
ตามกิน ถามเจ ถามเจเนาะ
ประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับ